เออต้องพูดอะไรลืม สวัสดีชาวเด็กบอร์ดทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องDukDuiSKATER แล้ววันนี้ผมก็มี ท่าที่จะมาแนะนำทุกคน เรียกว่าเป็นท่าที่เท่แล้วก็เป็นท่าที่ง่ายนะ เรียกว่าเป็นท่าที่เอาใจสายเกร็ง น่าจะคนละเกร็งกันนะทุกคนสำหรับสำหรับท่านี้มันก็มีชื่อเรียก ง่ายๆว่า Ollie Manual ก็คือการที่เรากระโดดแล้วเราก็ ยกล้อขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ ไปแล้วก็ลงเข้าใจไหม ประมาณนี้แหละทุกคน แต่สำหรับการไอ้ท่า Ollie Manual นั้นน่ะมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลย ทุกคนที่จะ คนที่จะฝึกท่านี้ ก็ต้องมี ollie อย่างน้อยก็ต้อง ollie เป็น ollie ข้ามจุลินทรีย์หรือข้ามเส้นข้ามหลอด ขอให้ ollie ได้ ollie ติดเท้าก็จะทำได้นะทุกคน แล้วก็คุณจะต้องมี การ manual manual นั่นก็คือการยกล้อคุณต้องยกล้อ สองล้ออย่างนี้ ให้ได้ไกลค่อนข้างที่จะทรงตัวได้นาน ไกลแค่ไหนนั้นก็จะประมาณจากบ้าน ถึงเชียงใหม่ นั่นน่าจะไกลไป สำหรับคลิปนี้ก็ได้ผู้สนับสนุนใจดีให้อุปกรณ์มาไว้ฝึกท่าสอนท่าหรือเล่นท่าต่างๆขอบคุณทาง Decathlon Thailand Decathlonmungthong DecathlonRattanathibet ที่มอบล้อ แล้วก็ลูกปืนดีๆมาไว้ให้ใช้ถ้าใครสนใจอุปกรณ์กีฬาต่างๆไม่ว่าจะเป็นสายแคมป์จักรยาน Skateboard เซิร์ฟสเก็ตหรือดำน้ำดูปะการังตกปลาฟุตบอลบาสตะกร้อเล่นโอ้เยอะแยะเลยก็เข้าไปดูได้ที่ Decathlon สาขาเมืองทองธานี เอ่อถ้าไม่สะดวกไปเลือกดูที่หน้าร้านก็สามารถดูทางออนไลน์หรือสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เช่นกันขอขอบคุณทาง Decathlon เมืองทองด้วยที่มอบอุปกรณ์มาไว้ให้สอนไว้ให้เล่นวันนี้ ล้อดีๆล้อลื่นๆลูกปืนลื่นอย่างงี้ ราคาไม่แรงหาซื้อได้ที่ Decathlon เมืองทองธานีทุกคนเดี๋ยวเราไป ลองทำกันดูเลยว่า Ollie Manual นั้นมันทำอย่างไร ร้อน อ่าแล้วขั้นแรกก็ลองมาฝึกกับที่นะ ollie แล้วก็ลงมาสองล้อล้อหลังนะให้หน้ามันยกอย่างเงี้ยเก่งไว้เก่งนะฮะลองดูไม่ยากเลยเก่งพลิกอยู่ที่การเกร็งเท้าหลังก็ยกหน้าไว้ขาหน้าประคองนะ ทำเรื่อยๆนะอย่างเงี้ยฝึกอย่างเงี้ยอย่าให้ tail อย่าให้ tail มันขูดกับพื้น ขูดกับพื้นไม่ได้นะถ้า ollie manual เนี่ยนะครับจะเป็นไฟโอเมื่อคล่องแล้วก็ลองไปหาเส้นกระโดดข้ามแล้วยองยกล้อดูก่อน เมื่อคล่องแล้วก็ลองหาพื้นที่ทางระดับนะ step เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยฟุตบาทลอง ollie แล้ว manual ดูเก่งไปตามระยะมันให้สุด หรือจะเป็นพวก manual pad one box อะไรแบบนี้ก็ได้นะลองดู ก็ไม่ยากเนี่ย ollie ไปปุ๊บเก่งเท้าหลังไว้ ให้หน้ายกแล้วก็ประคองอย่าให้ tail มันขูดพื้นเนี่ยดูดูเนี่ยเห็นไหมมกอย่าให้ tail มันขูดพื้นนะ ยกล้อลงแค่นี้เองง่ายมั้งโคตรง่ายเลย ก็โอเคทุกคน ลองไปทำกันดูถ้า manual นี้คงจะไม่ได้ยากมากมาย พยายามอย่าให้ tail มันขูดกับพื้นและการเกร็งไว้นะถ้าใครชอบเกร็ง เป็นท่าที่สวยงามแล้วก็ไม่ยากนะครับสามารถเอาไปทำ manual แล้วก็สามารถออกด้วยท่าต่างๆได้พวกท่า flip หรือ pop shove it หรือออกด้วย frontside backside แบบนี้ก็ได้ไปต่อยอดได้นะฮะ ก็ต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ Decathlon Mungthong นะครับ DecathlonRattanathibet ที่ ส่งล้อนะครับ Decathlon ดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ลูกปืน oxelo นะครับดีๆอย่างนี้มาให้ผมใช้นะครับการจะเล่นท่า manual นั้น มันต้องมีล้อที่ดีที่ลื่นแล้วก็ลูกปืนที่ลื่นนะครับทำให้เราสามารถเล่นท่า manual เนี่ยได้ยาวๆต่อเนื่องนะฮะก็ลองฝึกกันดูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะฮะยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ กด subscribe ให้ช่องDukDuiSKATER ด้วยนะฮะ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
Trees on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened?